สื่อหลายสำนักเสนอข่าวว่ามีการเคลื่อนไหวจัดทำรายชื่อผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร โดยมีบุคคลสำคัญในการจัดสรรรายชื่อคือคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร นายบรรณพจน์ดามาพงศ์ผู้เป็นพี่ชาย นางเยาวภา นายสมชายวงศ์สวัสดิ์น้องสาวและน้องเขยทักษิณชินวัตร นายพายัพชินวัตรน้องชายทักษิณ และรายชื่อรัฐมนตรีทั้งหมดนี้ต้องให้ทักษิณชินวัตรเป็นผู้ให้ความเห็น ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าในหลักการใครควรเป็นคนจัดบุคคลเป็นคณะรัฐมนตรี ซึ่งเป็นมนตรีแห่งรัฐที่สำคัญของประเทศ ที่จะต้องร่วมกันทำงานกับนายกรัฐมนตรี และหากข่าวนี้เป็นจริง จะสะท้อนปัญหาอะไรของสังคม และใครต้องรับผิดชอบ
เราต้องขอแสดงความยินดีกับนายกคนใหม่
ครับ
ที่เพิ่งมีกับประเทศไทยซึ่งเป็นสุภาพสตรีใช่ไหมครับ
คนแรก
คนแรกอ่า
คุณปู
คราวนี้มันมีมันมีคำถามที่ปมปัญหาเขาถามว่ายังไงนะ
เขาถามว่าปกติแล้วหลักการตั้งมนตรีแห่งรัฐก็คือคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาดำเนินการกันมายังไง
อืม
เท่าที่ผมเห็นนี่ก็ปกติคนที่เป็นหัวหน้าพรรคการเมือง
อืม
จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรี พอชนะการเลือกตั้งรวมพวกรวมฝูงตั้งรัฐบาลได้แล้วเนี่ยคนเป็นหัวหน้าพรรคมักเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม อืม
มาตลอดเลย แล้วนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็อาจจะเลือกว่าจะเอาใครมาเป็นคณะรัฐมนตรี สื่อจะเดินตรงไปถามคนคนนี้ แล้วจะได้รับคำตอบที่ฉะฉานชัดเจน หรือเต็มที่ก็บอกว่าเดี๋ยวรอหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลก่อนนะ
อืมคุณพูดนั่นน่าสนใจเพราะจริงๆแล้วเราปกครองโดยคณะรัฐมนตรีหรือคณะที่เป็นมนตรีแห่งรัฐ
ครับ มันแปลว่าอะไร
โอ้โหโอ้มันเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบรัฐะเลยล่ะ
ใช่ครับ
ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
แล้วนายกรัฐมนตรีก็เป็นสุดยอดของมนตรีแห่งรัฐ
อืม เป็นผู้เป็นใหญ่ในมนตรีอีกทีหนึ่ง
เออนายกเนี่ยนะอ่าคราวนี้คุณพูดน่าสนใจปกติเนี่ยนายกกับหัวหน้าพรรคเป็นคนเดียวกัน
อืม ครับ มาโดยตลอด
พอเป็นคนเดียวกันโดยตลอดตัวที่เป็นนายกกับเป็นหัวหน้าพรรคก็ย่อมจะรู้ดีว่าพรรคของตน
ครับ
ใครบ้างที่มีความรู้ความสามารถและใครบ้างที่สามารถจะทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพ
ครับ
ก็สามารถจะกำหนดกะเกณฑ์เพราะว่าเขาต้องมาทำงานกับเรา
ครับ
เราเป็นสุดยอดของมนตรีแห่งรัฐถูกไหมครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะมีชื่อคนที่มีความสามารถอยู่ในใจ ตั้งแต่รู้ว่าตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเดินออกไปบอกกับประชาชนว่าพรรคเราจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้
เออแต่เที่ยวนี้น่าเห็นใจนะ
ทำไมครับ
หัวหน้าพรรคก็คนหนึ่ง
อืม
ตัวที่เป็นนายกก็อีกคนหนึ่ง
ครับ
เป็นบัญชีรายชื่อเบอร์หนึ่ง
อืม
หัวหน้าพรรคก็ เอ๊ะแล้วตกลงใครมันจะกำหนดล่ะ หัวหน้าพรรคก็กำหนดไม่ได้
ครับ
เพราะไม่ใช่ตัวจริง
ก็หัวหน้าพรรคจะกำหนดบัญชีรายชื่อหมายเลขหนึ่งยังกำหนดไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
<laughs>
แล้วบัญชีรายชื่อก็กำหนดรัฐมนตรีก็กำหนดยาก
ยังไม่ถึงเวลารอก่อนค่ะ
ก็ก็ก็ยังไม่ใช่ตัวจริงเหมือนกัน ตกลงเมื่อสองคนนี้ต่างคนต่างกำหนดไม่ได้แล้วมันก็เป็นคนละคนกัน
ครับ
ตกลงก็ต้องไปปรึกษาหารือหรือให้คนอื่นเขาช่วยใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นในหน้าข่าวตลอดเวลาที่ผ่านมาเราจึงเห็นว่าสื่อมวลชนทุกฉบับรายงานเลย ว่ารอคำตอบจากคุณทักษิณชินวัตรสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ยิ่งเข้มข้น มีรายงานข่าวว่าคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรเป็นคนถือรายชื่อไปให้คุณทักษิณตัดสินใจที่ดูไบเลย
เออ
บางฉบับบอกเป็นคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นคนถือไป
อืม
แล้วก็ไปรวมญาติรวมเครือญาติกันอยู่ที่ต่างประเทศ เพื่อให้คำตอบว่าใครจะเป็นคณะรัฐมนตรีบ้าง
โอ้บางฉบับก็บอกว่าคุณบรรพตก็มีส่วน
ใช่
บางฉบับก็บอกว่า
คุณพายัพชินวัตรก็มีส่วน
คุณพายัพเนี่ยเอาแบบฟอร์มไปให้เขากรอกว่า
อืม
จะต้องให้รายละเอียด ในเรื่อง ทะเบียนจะต้องมาจดทะบงทะเบียนใช่ไหมครับ
ครับ คุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ก็กำหนดตัว คนเสื้อแดงถึงกับบอกว่า โอ้ยไอ้ตำแหน่งรองสภานี่ คนของคุณเยาวภาเลย
ตกลงสิ่งนี้เนี่ยมันสะท้อนอำนาจที่แท้จริงว่าอยู่ตรงไหนหรือเปล่า
รวมไปถึงตัวจริงด้วย
เออตกลงคุณยงยุทธก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวจริงดิ
ไม่ได้เป็นตัวจริง แต่อำนาจที่แท้จริงนี่มันมาจากบ้านจันทร์สองล่า พี่ๆน้องๆน้องเขยอดีตเมีย วนกันอยู่บนโต๊ะครอบครัวนี้
ตกลงคุณยิ่งลักษณ์เองเนี่ยก็คงเป็นนอมินีหรือที่หนังสือพิมพ์เขาแย่กันว่าเป็นหุ่นใช่ไหม
เขาก็เรียกหุ่นปูกันมาตลอด
เห็น หนังสือพิมพ์พาดหัวเลยว่า
ครับ
เป็นหุ่น
ครับ
ตกลงอันนี้เราจะเรียกรัฐบาลหุ่นหรือเปล่า
<laughs> ก็ดูดีนะ
เออถ้าเราจะมาดูเหตุผลประกอบการวิเคราะห์ได้ไหมว่า
<laughs> ครับ
ไปเป็นหุ่นหรือเป็นตัวจริงเนี่ยคุณต้องดูอะไรบ้าง
อืม ก็ดูพื้นฐานความสนใจความตั้งใจที่จะมาเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย ตัวคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งได้รับการเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยมีมาก่อนบ้างไหม
คุณ
อาจารย์เห็นบ้างไหม
คุณพูดอย่างนี้ทำให้ผมนั่งคิดเลยว่า คุณยิ่งลักษณ์เพิ่งจะมาประกาศสนใจการเมืองและเข้ามาอยากจะทำงานการเมืองประมาณสี่สิบกว่าวันห้าสิบวัน
ครับ ครับ
ที่ผ่านมา
ก็วันที่พรรคเพื่อไทยเขาประชุมใหญ่กรรมการบริหารพรรคสมาชิกพรรคที่ธรรมศาสตร์ยังไม่เห็นวี่แววคุณยิ่งลักษณ์ประกาศหรือแสดงความสนใจเลย
เออ ตกลงคุณยิ่งลักษณ์ไม่เคยเป็นสส
ครับ
ไม่เคยลงสมัครสส
ครับ
ไม่เคยเป็นสว
ไม่เคย
ไม่เคยเป็นรัฐมนตรี
ไม่เคยเป็นกรรมการบริหารพรรค
โอ้ไม่เคยพูดง่ายๆว่าไม่เคยมาทำงานการเมืองประเภทคลุกฝุ่นจริงๆตกลงเออสี่สิบห้าวันได้เป็นนายกนะ
ครับ <laughs>
เอ๊ะอย่างนี้ถ้าไม่ใช่น้องทักษิณเนี่ยคุณว่าคนอื่นลองเลียนแบบบ้างจะได้เป็นไหม
ไม่
ไม่มีทาง
ไม่งั้นธิดาถาวรเศรษฐ์ได้เป็นเล่า
เออ
<laughs>
เอออย่างนี้ก็น่าสนใจ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ทักษิณเป็นคนกำหนดหัวหน้าพรรคใช่ไหม
ตั้งแต่เขาประกาศที่ธรรมศาสตร์รังสิตไงครับ
แล้วพี่น้อง ถามว่าแล้วจะเอาใครเป็นนายกอ่ะ จะเอาใครเป็นนายก ผมบอกว่า ก็ดูตอนเลือกตอนไปยื่นสมัครปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งอะใช่เลย
แล้วหลังจากนั้นบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งก็เป็นว่าที่นายกจริงๆซึ่งก็คือคุณยิ่งลักษณ์นี่แหละ
แล้วตัวหัวหน้าพรรคก็ไม่ได้แสดงความอยากเป็นนายกหรือจะรับผิดชอบเหมือนกับประเพณีที่เคยทำด้วย
ครับ ไม่เลย
ตกลงก็ชัดสิอย่างนี้
ครับ
ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ย
ต่างก็ยินยอมตามคำสั่งตามแนวทางที่กำหนดมา
เออ แล้วถ้าคุณดูนะ
ครับ
พอมาถึงนโยบายของพรรค
อืม
ถ้าเราดูเนี่ยวันที่ธรรมศาสตร์ที่ประชุมที่ธรรมศาสตร์
กับที่ราชมังคลากีฬาสถานซึ่งคุณยิ่งลักษณ์หาเสียงก่อนถึงวันเลือกตั้ง
ทักษิณพูดก่อน
ยิ่งลักษณ์พูดตาม
เออ
ให้ทำคัดเขื่อน ลึกลงไปในทะเลประมาณสิบกิโลเมตร แล้วถมทะเลลงไป ได้เนื้อที่ใหม่ประมาณสามร้อยตารางกิโลเมตรครับ เพราะฉะนั้นก็ได้เมืองใหม่ขึ้นมาทั้งเมืองครับ
เรายังเตรียมการออกแบบเขื่อนกั้นทะเล และการสร้างเมืองใหม่ด้วยการถมทะเลด้วยค่ะ
พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลต้องเก็บภาษีต่ำ แล้วเราจะ ให้ เงินเดือนขั้นต่ำของผู้ที่จบปริญญาตรีที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราจะให้แรงงานขั้นต่ำเริ่มต้นที่สามร้อยบาท เพราะว่านายจ้างอย่าบ่น เพราะลดภาษีให้แล้ว
พี่น้องคะ และวันที่หนึ่งมกราปีหน้า นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั้น เราจะปรับภาษีนิติบุคคลจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมกับ ควบคู่กับการปรับค่าแรงขั้นต่ำที่ สามร้อย บาทค่ะ และเเดือนขั้นต่ำสำหรับน้องๆที่จบปริญญาตรีที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า ปัจจัยแวดล้อมที่ทำให้เราฟังแล้วน่าจะเชื่อ
มันก็ทำให้คนคิดไปอย่างเนี้ยเพราะมันเห็นประจักษ์แก่ตาได้ยินกับหูอ่ะ
โดยเฉพาะสโลแกนด้วยไหมที่ติดป้ายประกาศ
ทักษิณคิด
ว่าไงนะ
ทักษิณคิด
เพื่อไทยทำ
อืม ยิ่งลักษณ์ประกาศ
เออ ตกลงมันก็ยิ่งยิ่งน่าเชื่อใช่ไหมครับ
<laughs> แล้วพอรู้ผลการเลือกตั้งแล้วเนี่ยคนที่อยากจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ต่างก็มาสนับสนุนนโยบายทักษิณคิดเพื่อไทยทำไม่มีใครพูดแตกออกไปจากนั้นเลย
เออ แล้วการกำหนดตัวครม.มีหน้าถึงวิ่งกันไปดูไบวิ่งกันไป อะไรนะนอกจากดูไบแล้วเป็นอะไรอีก
บรูไน
บรูไน
ก็คุยทั่วๆไปเรื่องการเมืองไม่ได้คุยหรอก นะเรื่องการเมืองไม่ได้คุย ก็ท่านก็คุยคุยบอกว่าเนี่ยของท่าน มันที่จริงต้องมาถึงสามร้อยยี่สิบ นะท่านก็ว่าอย่างนั้นนะผมก็ตกใจบอกถ้าท่านมาสามร้อยยี่สิบแล้วพวกเราผมจะเหลืออะไรอะเวลานี้ก็ไม่เหลืออยู่แล้วเวลานี้นะเอาไปเยอะแยะเงี้ยก็คุยกันสนุกสนุกนะนะพอเสร็จแล้วก็โอภาปาศัยกันหน่อยก็ เลี้ยงข้าวต้มนิดหนึ่ง แค่นี้ไม่ถามอะไรหรอกเรื่องการเมืองไม่ได้ถามเลยแล้วก็ตำแหน่งตำแหน่งก็ไม่ได้ถามทั้งหมดไม่กล้าถาม
ก็ยิ่งเห็นชัดมากขึ้นอีก
ครับว่าใครเป็นคนกำหนดตัวกำหนดทิศทาง
และคงจะกำหนดครม.ด้วย
ครับ
แม้ตระกูลชินจะช่วยกันกำหนด
อืม
แต่ถ้าทักษิณไม่เห็นด้วยคนนั้นก็คงจะอดใช่ไหม
อด
อืมจริงๆแล้วน่าเห็นใจ นายกยิ่งลักษณ์นะนี่ผมพูดจริงๆ
ผมฟัง ฟังมาทั้งหมดแล้วก็รู้สึกเห็นใจ
ผมคิดว่าถ้าเป็นผมนะผมคงอึดอัดน่าดูเพราะว่า เราเนี่ยเป็นนายกทั้งที มันไม่เล็กนะ
กำหนดอะไรไม่ได้อืม
นายกของชาติเนี่ยอยู่ในแผนที่โลก
เป็น ประมุขฝ่ายบริหาร
เป็นประมุขฝ่ายบริหาร
ชื่อจะต้องไปอยู่ในบัญชีของทุกประเทศในโลกว่าคนนี้เป็นผู้นำของประเทศนี้
เด็กๆผู้ใหญ่ในประเทศก็จะรู้ทั้งหมด
ครับ
แล้วถ้าไม่ได้เป็นอิสระจริงๆไม่ได้คิดจริงๆ
อืม อืม
โอ้โหผมว่าน่าสงสารนะอันนี้ผมพูดด้วยความสัตย์จริงเลย
เอา เอางี้ ผม เสนอท่านนายกยิ่งลักษณ์ กบฏกับคุณทักษิณไปเลย
เป็นกบฏกับคุณทักษิณ
เป็นกบฏเลยเขาสั่งอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลไม่เข้าท่าและจะนำความเสียหายมาสู่ทั้งตัวเองและประเทศไม่ต้องทำ
อืม และจริงๆแล้วเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์ต้องเป็นคนรับผิดชอบอยู่ดี
ไม่ว่าทำอะไร
ไม่ว่าเขาจะสั่งและเราไปทำตามตอนหลังจะมาบอกไม่ได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าพี่สะใภ้
ครับ อืม พี่
น้องหรือพี่ชายเป็นคนขอ
พี่เขยพี่สาวอืม
ตัวเองต้องรับผิดชอบใช่ไหม
รับผิดชอบทั้งทางสังคมรับผิดชอบทั้งทางกฎหมาย
อืม
คนที่สั่งคนที่บงการพวกนั้นไม่ต้องรับผิดชอบ
ตกลง ที่คุณพูดน่าสนใจว่าต้องเป็นกบฏต่อพี่
ครับ
กบฏทางความคิด
ใช่
เพราะเราเป็นนายกรัฐมนตรี
เรามีอำนาจเต็มที่จะกลั่นกรองตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของประเทศเพื่อชาติไม่ใช่เพื่อญาติ
อืม อืม แต่ว่า ปมเนี่ยเขาถามด้วยว่าถ้าเหตุการณ์เป็นอย่างที่พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ย
ครับ
มันสะท้อนอะไร ผมคิดว่ามันสะท้อนระบบอุปถัมภ์ค่อนข้างจะชัดเจนนะ
ต้องเรียกว่าบ้านอุปถัมภ์
อืม เพราะจริงๆแล้วคนไทยก็ไม่ได้รังเกียจด้วย
<laughs>
เพราะคนไทยเนี่ย ไม่คิดจะจะปกครองตัวเอง
ครับ
ไม่คิดที่จะพึ่งตัวเองแต่หวังอุปถัมภ์หวังคนช่วยเหลือ
ครับ ครับ
และก็คิดว่าถ้าทักษิณสามารถจะช่วยเราได้
อืม
คนนี้ก็คือน้อง
ครับ
ไม่เป็นไรพี่กับน้อง
อืม
พ่อกับลูกอะไรทำนองอย่างนี้
ครับ ไอ้หัวหน้าพรรคนั่นก็ลูกน้อง ไม่เคยขัดขืนนะ
อ่า
ไอ้สสที่เราจะเลือกก็เพื่อไปเติมคะแนนให้คุณทักษิณเขา
ก็ก็สังคมไทยไม่ได้ให้ค่านิยมหรือให้น้ำหนักกับการเป็นตัวของตัวเอง
ครับ
ตกลงถ้าเป็นน้องเป็นญาติพี่น้องไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เพราะว่าท้ายที่สุดเขาจะกลับมาอุปถัมภ์เรา
เออ ตกลงการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมถ้าเรา เราเป็นอย่างนี้
อืม ผมว่ามีปัญหาแน่ๆ แต่จะโทษคุณยิ่งลักษณ์กับครอบครัวอย่างเดียวก็ไม่ได้
คือระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันมีทั่วไปในวงการเมืองเลย
มันกระจายไปทุกพรรคการเมืองทุกวงการเมืองเลย ไม่ว่าการเมืองระดับชาติการเมืองท้องถิ่น
อ้าวถ้าอย่างนั้นเราก็ได้คลายปมเข้าไปแล้ว
ครับ